เมื่อก่อนพวกกูเคยเจ็บกันหลายแผลแต่ว่าในปีนี้มันได้เวลาฉายแสงและทุกการเดินทางมันมักจะมีความหมายแฝงบางทีที่อยากจะหลับพวกกูแค่อัดไปหลายแผง
มึงดูแค่ชื่อดิมึงกูมีนามว่า High End ไอสัตว์มึงไม่ต้องพูดนะแค่อย่าสั่นเลยเข้ามาในไม้เว้ยไอสัตว์มันจะต้องเป็นสอนเสือกจัดแต่ทำไม่ได้เลยมึง
ไอเจโร่ มึงเป็นเฮียอะไรของมึงวะแล้วพี่เมย์อะ
พี่ทากิยะ ขอโทษนะพี่
มึงเป็นของมึงเนี่ย หยิบมีดมาทำไม
พี่ทากิยะครับไม่ต้องถามผมนะว่าทำไมอ่ะผมจะนับ1 ถึง 3นะครับแล้วผมต้องแทงพี่อ่ะตอนผมแทงอ่ะพี่หลบให้ได้นะครับ แล้วพี่แทงสวนผมมาเลยนะครับพี่ให้ผมตายไปเลย
เฮ้ย โธ่
กิยะ
กูเลยยังชอบเลยว่ะ
ผมพูดจริงนะครับพี่ ทากิยะ
เออ
จริงฟังผมสิ
แคนดี้พี่ว่าไอ้เจลโล่มันทำตัวแปลกๆว่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่คิดว่านะพวกมันแม่งต้องหนีไม่รอดแน่เลยแล้วโดนพวกสูทดำบังคับให้ทำอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวหนูจะกลับไปช่วยตอนนี้เลย
ใจเย็นๆเราต้องมีแผน
อ้าวคุณหนู
หนูสำนึกผิดแล้วและนี่คือศพไอ้ทาคิยะ
สวัสดีจ้า ศพจ้าศพจ้า ไปกันเลยแคนดี้
นี่
ไปเร็วไปเร็วอเมเร็ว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 
ตายซะ
ไปไว้ทุกคนไปช่วยเจลโล่กัน <laughs> ไอ้เจลโล่ กูขอบคุณมึงมากนะเว้ย ที่ซื่อสัตย์กับกูอะ มารับเลย
มึงดูแค่ชื่อดิมึงกูมีนามว่า High End ไอสัตว์มึงไม่ต้องพูดนะแค่อย่าสั่นเลยเข้ามาในไม้เว้ยไอสัตว์มันจะต้องเป็นสอนเสือกจัดแต่ทำไม่ได้เลยมึงวอนกันมากใช่ไหมกูเอาส้นตีนไปเตะที่หน้าเลย